ตอนที่1โลกหลังความตาย บทนำสู่นรก16ขุม เมื่อความตายมาถึง ร่างกายแตกดับ แต่เส้นทางของวิญญาณกลับเพิ่งเริ่มต้น โลกหลังความตายไม่ได้มีเพียงความว่างเปล่า หากแต่มีการพิพากษาแห่งกรรม ที่จะตัดสินชะตาว่า ใครจะตกนรก ใครจะได้สวรรค์ และใครบำเพ็ญสูงส่งจนไปถึงพรหมหรือแม้แต่นิพพาน ตามพระไตรปิฎกโดยเฉพาะคัมภีร์พุทธวงศ์และอรรถกถาธรรมบท ได้กล่าวถึงว่า ผลแห่งกรรมเป็นตัวนำทางหลังความตาย ไม่ใช่เทพหรือใครมาบังคับ แต่เป็นพลังงานของกรรมที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ซึ่งจะแสดงผลทันทีเมื่อวิญญาณหลุดออกจากร่าง ตำนานเล่าว่า เมื่อวิญญาณละสังขาร จะปรากฏยมทูตมารับไปยังยมโลก ดินแดนแห่งการพิพากษา โดยมีพระยมราชผู้เป็นใหญ่ทำหน้าที่ชั่งน้ำหนักบุญและบาป คล้ายศาลยุติธรรมของจักรวาล โลกหลังความตาย ประตูสู่นรก สวรรค์ หากทำบุญไว้มาก วิญญาณจะไปสู่สวรรค์6ชั้น หากบำเพ็ญสมาธิสูงยิ่ง อาจทะยานสู่พรหมโลก20ชั้น แต่หากชีวิตเต็มไปด้วยบาป กรรมชั่ว วิญญาณจะถูกส่งลงสู่นรก16ขุม ซึ่งในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า นรกเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงตำนานหลอกเด็ก หากแต่เป็นโลกที่ดำรงอยู่ตามเหตุปัจจัยแห่งกรรม พระไตรปิฎกในคัมภีร์ทานกถาและอรรถกถาธรรมบท กล่าวไว้อย่างชัดว่า มีนรกใหญ่8ขุม และนรกบริวารอีก8ขุม รวมเป็น16ขุม แต่ละขุมมีการลงทัณฑ์แตกต่างกันไปตามบาปที่ทำ เช่น ผู้ฆ่าสัตว์จะถูกทรมานในนรกด้วยการถูกสัตว์ร้ายกัดกิน ผู้ลักขโมยถูกตัดแขนขาไม่มีสิ้นสุด ผู้ผิดศีลทางกาม ถูกไฟเผาและหนามเหล็กแทง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงนิทานปรัมปรา แต่เป็นภาพแทนของการเสวยทุกข์ที่สอดคล้องกับบาปที่ตนก่อขึ้น อรรถรสเชิงตำนาน ในคติชาวบ้านมีการเล่าขานว่า วิญญาณเมื่อไปถึงยมโลก จะถูกกระจกแห่งกรรมส่องให้เห็นความผิดทั้งชีวิต ไม่มีสิ่งใดปิดบังได้ แม้เพียงความคิดเล็กๆที่เคยเกิดขึ้น ก็จะชัดเจนประหนึ่งฉายหนัง แล้วพระยมราชจะถามว่า เจ้าเห็นหรือว่า ผลแห่งกรรมตนเองเป็นเช่นไร นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะมีผู้คุมขัง แต่เพราะไม่มีทางหลีกเลี่ยงกรรมของตนเอง
ตอนที่2นรก8ขุมแรก ทัณฑสถานแห่งกรรม เมื่อประตูยมโลกเปิดออก วิญญาณผู้ทำบาปถูกนำตัวลงสู่ขุมลึก ความมืดดำต้อนรับด้วยเสียงกรีดร้อง ที่นี่คือ นรกใหญ่8ขุม ศูนย์รวมแห่งการชดใช้บาปกรรม ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกคัมภีร์บาลี ทีฆนิกาย และอรรถกถาธรรมบท กล่าวถึง มหานรก8ขุม ที่เปรียบเสมือนเรือนจำตรกวาล ผู้ใดทำบาปหนักจะต้องมาตกที่นี่ และแต่ละขุมมีโทษเฉพาะสำหรับบาปที่ก่อไว้ ขุมที่1สัญชีวนรก นรกเกิดแล้วตายซ้ำ ผู้ฆ่าสัตว์ หรือทำบาปด้วยความโหดเหี้ยม ถูกทุบตี แทงด้วยหอก ดาบ เลือดนองเต็มพื้น ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ ถูกฆ่าซ้ำไม่รู้จบ เสียงบรรยาย เหมือนถูกเผา ถูกแทงนับล้านครั้ง แต่ไม่เคยสิ้นสุด ทุกทรมานวนเวียนดังชื่อ สัญชีวะ เกิดแล้วตายซ้ำ ขุมที่สอง กาลสูตรนรก นรกเชือกดำ ผู้ทำบาปด้วยการลักทรัพย์ คดโกงในทางโลกหรือศาสนา ยมบาลจะขีดเส้นดำบนร่าง แล้วใช้เลื่อยเหล็กผ่ากายออกตามเส้น เลื่อยจากศีรษะลงสู่เท้า แบ่งร่างออกทีละส่วน ขุมที่สาม สังฆาตนะนรก นรกภูเขาบด ผู้ทำบาปด้วยความรุนแรง ใช้อำนาจข่มเหงผู้อื่น ถูกภูเขาเหล็กมหึมาประกบกาย บดขยี้ร่างจนเละเป็นน้ำเลือด ตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ ถูกบดซ้ำอีกครั้ง ขุมที่สี่ โรรุวะนรก นรกร้องครวญ ผู้กล่าวเท็จ ยุยงให้คนแตกแยก ถูกเผาในไฟนรก กรีดร้องโหยหวน เสียงสะท้อนก้องดุจพายุ จึงได้ชื่อว่าโรรุวะ เสียงร้องอันสั่นสะเทือนโลก ขุมที่ห้า มหาโรรุวะนรก นรกร้องครวญใหญ่ ผู้สร้างบาปหนักหลายด้าน เช่น ฆ่า โกง หลอกลวง และทำลายศาสนา ทุกข์ทรมานรุนแรงกว่าขุมโลลุวะ พื้นดินกลายเป็นไฟ กรีดร้องดังไปถึงสวรรค์ ตำนานเล่าว่าเสียงนี้คือเสียงเตือนแก่มนุษย์โลกให้ละเว้นบาป ขุมที่ 6 ตาปณะนรก นรกไฟเผา ผู้ผิดศีลทางกาม ประพฤติผิดในคู่ครองผู้อื่น ถูกไฟนรกเผาร่างทุกอนู ไม่เหลือแม้กระดูก แต่เพียงชั่วครู่ก็คืนร่างขึ้นมาเพื่อถูกเผาซ้ำอีก ไฟที่นี่ไม่เหมือนไฟในโลก แต่เป็นไฟแห่งกรรม ร้อนยิ่งกว่าดวงอาทิตย์นับพันเท่า ขุมที่ 7 มหาตาปณะนรก นรกไฟเผาใหญ่ ผู้บาปด้วยการทำลายผู้อื่นอย่างร้ายแรง เช่น วางเพลิง เผาบ้าน เผาวัด หรือฆ่าพระอริยะ ไฟนรกที่นี่เป็นมหาเพลิงลุกท่วมถึงฟ้า ไม่มีที่หนี ร่างถูกหลอมละลายตลอดกาล ขุมที่ 8 อวิจินรก นรกไม่มีช่องว่าง นรกที่หนักที่สุดใน8ขุมใหญ่สำหรับผู้ทำบาปมหันต์เช่น ฆ่าบิดามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้า ทำลายพระศาสนา อวิจิหมายถึงไม่มีจังหวะว่าง เพราะถูกทรมานต่อเนื่อง ไม่มีการพัก ตำนานบรรยายว่า ที่นี่คือเหวนรกที่กว้างใหญ่ไพศาล ยาวหมื่นโยชน์ ร่างวิญญาณล้มทับกันดุจคลื่นแห่งความทุกข์ นี่คือเพียงครึ่งหนึ่งของนรก16ขุม 8ขุมใหญ่ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเล่าไว้ เพื่อเตือนใจมนุษย์ให้ละเว้นบาป แต่เส้นทางนรกยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ ตอนต่อไปเราจะดำดิ่งสู่นรกบริวารอีก8ขุมที่รายล้อมมหานรกเหล่านี้ และทวีความสยดสยองยิ่งกว่า อย่าลืม นรกมิใช่ตำนานลวงเด็ก แต่คือผลแห่งกรรม ที่ทุกวิญญาณไม่อาจปฏิเสธ
ที่ 3 นรกบริวาร8ขุม เงามืดรอบมหานรก เมื่อก้าวพ้นจากมหานรก8ขุมใหญ่ ยังมีนรกบริวารอีก8ขุม แผ่รายล้อมดังเงามืด เป็นสถานที่ลงทัณฑ์เฉพาะบาปเฉพาะกรรม คล้ายคุกย่อยที่ซ้อนอยู่รอบเรือนจำจักรวาล พระพุทธองค์ตรัสว่านอกจากมหานรกแล้ว ยังมีอุสสัทนนรก หรือนรกบริวารอีก 8 ขุม แต่ละขุมเปรียบเหมือนเงาแห่งกรรมที่เกิดขึ้นควบคู่กับนรกใหญ่ ผู้ที่ทำบาปในลักษณะเจาะจงจะถูกส่งไปเสวยทุกข์ที่นี่ ขุมที่ 9 โลหะกุมพีนรก หรือหม้อเหล็กน้ำเดือด ผู้ลบหลู่พระรัตนตรัย ดื่มสุราเมรัย ประพฤติผิดศีลห้า ถูกจับโยนลงหม้อเหล็กที่น้ำเดือดพล่าน ร่างกายถูกต้มจนเนื้อหลุดออกจากกระดูก เมื่อตายก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ ถูกจับลงต้มซ้ำไปไม่รู้จบ ขุมที่ 10 สิงคาลกะนรก หรือสุนัขเหล็กกัดกิน ผู้เนรคุณต่อบิดามารดา หรือทำร้ายผู้มีพระคุณ ร่างถูกฝูงสุนัขเหล็กนับพันรุมกัด ฉีกขาดเป็นชิ้นๆ เสียงเห่าหอนประหนึ่งเสียงสาปแช่งก้องกังวาน ขุมที่ 11 สังฆาตนรก หรือก้อนหินทับ ผู้ทำบาปด้วยการเบียดเบียนสัตว์ทำลายชีวิต ถูกก้อนหินมหึมาหล่นทับซ้ำๆบดร่างจนแหลกเหลว ผืนดินในนรกนี้เต็มไปด้วยซากเลือดที่ไหลไม่ขาดสาย ขุมที่ 12 สุจิมุขนรก หรือเข็มแทงปาก ผู้พูดเท็จ นินทา ใส่ร้ายป้ายสี ถูกกรอกปากด้วยเหล็กแดง แล้วเข็มเหล็กนับพันเล่มแทงทะลุปากและลิ้น ตำนานเล่าว่า เสียงกรีดร้องที่นี่คือเสียงเตือนสติผู้คนบนโลกให้เว้นจากวจีทุจริต ขุมที่ 13 สินพิลนรก หรือต้นงิ้วเหล็ก ผู้ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น ล่วงประเวณี ต้องปีนต้นงิ้วเหล็กที่มีหนามแหลมร้อนแดง แทงทะลุเนื้อทุกครั้งที่ขยับ ด้านล่างมีหมานรกคอยรุมกัดหากพยายามหนี ขุมที่ 14 อสิปตนนรก หรือป่าดาบ ผู้หลงในกามราคะอย่างรุนแรง ถูกบังคับให้เดินในป่าที่ใบไม้เป็นดาบคม ทุกย่างก้าวคือการถูกเฉือนจนร่างแหลก บางตำนานบอกว่า เสียงลมพัดใบไม้ที่นี่คือเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่ถูกเฉือน ขุมที่ 15 เวตรณีนรก หรือแม่น้ำเวตรณี ผู้ดื่มสุราเมรัย มัวเมา ทำลายครอบครัวและสังคม ต้องข้ามแม่น้ำเวตรณีที่เต็มไปด้วยน้ำกรดและกระแสน้ำเฉียว ใต้น้ำมีสัตว์นรกคอยฉีกถึง ขึ้นฝั่งก็เจอกับภูเขาไฟร้อนระอุ ขุมที่ 16 สันตาปันนรก หรือไฟแผดเผา ผู้ใจบาป อาฆาต พยาบาท และผู้สร้างศัตรูโดยไม่ยอมให้อภัย ถูกไฟแห่งความโกรธในใจตนเองเผาลนร่างกาย ไฟนี้ไม่ใช่เพลิงธรรมดา แต่คือเปลวเพลิงแห่งจิตที่ทวีคูณไม่รู้ดับ นรกบริวารทั้ง 8 ขุมนี้ คือเงามืดของมหานรก เป็นบทเรียนเตือนใจมนุษย์ให้ระวังในบาปเล็กน้อย เพราะบาปเล็กหากสะสมมากเข้า ก็อาจกลายเป็นบาปใหญ่ที่ฉุดวิญญาณสู่ขุมนรกเหล่านี้ เมื่อพ้นจากความทุกข์ในนรก 16 ขุม วิญญาณที่มีบุญก็จะได้ไปสู่ดินแดนแห่งความสุข คือสวรรค์ 6 ชั้น ในตอนหน้าเราจะพาท่านเดินทางไปสวรรค์ เริ่มจากจาตุมหาราชิกา ไปจนถึงชั้นปรนิมัมมิตวสวัตดี ที่พระอินทร์และเทพเจ้าทั้งหลายสถิตอยู่
ตอนที่ 4 สวรรค์6ชั้น โลกแห่งบุญบารมี หลังจากพ้นความทุกข์ในนรก วิญญาณที่มีบุญก็จะได้เสวยสุขในดินแดนแห่งทิพย์ สวรรค์6ชั้น โลกอันเจิดจรัสที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่าเป็นผลแห่งบุญกุศลของผู้ทำดี รักษาศีลและสร้างบารมี สวรรค์ในคติพุทธแบ่งเป็นกามวจรภูมิ6ชั้น หรือที่เรียกว่ากามโลกสวรรค์ เป็นแดนทิพย์ที่ยังมีความปรารถนาหรือกามคุณ แต่สุขสบายเกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ ชั้นที่ 1 จาตุมหาราชิกา ตั้งอยู่บนเชิงเขาพระสุเมรุ มีท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 คือท้าวทัตตารถะ ท้าววิรุณหะ ท้าววิรูปักษ์ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นผู้ปกครอง บุคคลที่ทำบุญรักษาศีลห้าบ่อยๆ แต่ยังมีกิเลสบ้าง มักไปเกิดที่นี่ ตำนานเล่าว่าวิญญาณผู้ทำบุญเล็กน้อย เช่น การใส่บาตร การกราบพระก็อาจได้มาสู่แดนนี้ ชั้นที่ 2 ดาวดึงส์ ตั้งอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุ มีพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชเป็นผู้ปกครอง เป็นสวรรค์ที่คนไทยรู้จักกันมากที่สุด เพราะมีวังไพชน เมืองอมรโคยาน ผู้ทำบุญสร้างกุศลใหญ่ รักษาศีลและถวายทาน มักมาเกิดที่นี่ ตำนานบอกว่าพระอินทร์เคยแปลงกายลงมาช่วยมนุษย์ที่ทำบุญอย่างแท้จริง ชั้นที่ 3 ยามา สวรรค์ที่สูงขึ้นไปเหนือชั้นดาวดึงส์ ผู้อยู่ในชั้นนี้ไม่มีความทุกข์จากร่างกายเลย ไม่แก่ ไม่เจ็บ มีแต่ความสุขใจ ผู้ทำบุญรักษาศีลพร้อมฝึกสมาธิขั้นต้นจะได้เกิดที่นี่ พระไตรปิฎกบรรยายว่าสุขในชั้นยามานี้เหมือนอยู่ในฤดูใบไม้ผลิที่ไม่สิ้นสุด ชั้นที่ 4 ดุสิต สวรรค์แห่งความสุขสงบและปรารถนาดี เป็นที่สถิตของพระโพธิสัตว์ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เช่น พระศรีอริยเมตไตร
ผู้ทำบุญด้วยเมตตา รักผู้อื่นเสมือนตนเอง และบำเพ็ญทานใหญ่ มักได้มาสู่ดุสิต ชาวไทยนิยมอธิษฐานขอให้ได้ไปเกิดที่นี่ เพื่อรอพบพระศรีอริยะ ชั้นที่ 5 นิมมานรดี สวรรค์ที่เทพสามารถเนรมิตสิ่งที่ต้องการตามใจได้ มีวิมานทิพย์หรูหรา เกิดขึ้นตามแรงจิตของตนเอง ผู้ทำบุญด้วยจิตอันใส ไม่ยึดติดในวัตถุ แต่ชอบความสุขสงบ มักได้เกิดในชั้นนี้ ชั้นที่ 6 ปรนิมมิตตวสวัสดี ชั้นสูงสุดในกามวจรภูมิ เป็นแดนที่เทพไม่ต้องสร้างสิ่งใดเอง แต่ได้รับความสุขจากสิ่งที่ผู้อื่นเนรมิตให้ แต่ก็เป็นที่อยู่ของมารผู้คอยกีดขวางพระโพธิสัตว์และผู้ปฏิบัติธรรม แม้สุขสบายยิ่งใหญ่ แต่ยังไม่พ้นการเวียนว่าย อรรถรสเชิงตำนาน ในตำนานกล่าวว่า เมื่อวิญญาณได้ขึ้นสวรรค์ จะได้กายทิพย์งดงามเรืองแสง อายุยืนยาวหลายพันปีทิพย์ มีดอกไม้ทิพย์ เครื่องประดับและอาหารที่เกิดเอง ไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องเจ็บป่วย แต่เมื่อบุญหมดก็ต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์ หรือแม้แต่นรกอีก สวรรค์ทั้ง 6 ชั้นนี้คือผลแห่งบุญกุศล ผู้ใดทำความดี รักษาศีล มีเมตตา ย่อมได้เสวยสุขตามที่สร้างไว้ แต่แม้สวรรค์ยังไม่ใช่ที่สุดของการหลุดพ้น เพราะเมื่อบุญหมด วิญญาณก็ยังต้องเวียนว่าย ในตอนหน้าเราจะพาท่านไปยังพรหมโลก 20 ชั้น ดินแดนแห่งสมาธิและจิตอันบริสุทธิ์ที่สูงกว่าสวรรค์ทั้งปวง เพราะที่สุดแล้วแม้สวรรค์ก็เป็นเพียงทางผ่าน หากไม่บำเพ็ญปัญญาและดับกิเลสก็ไม่มีวันถึงนิพพาน
ตอนที่ 5 พรหมโลก 20 ชั้น ดินแดนแห่งสมาธิและจิตบริสุทธิ์ เหนือกว่าสวรรค์ทั้ง 6 ยังมีโลกที่สูงส่งกว่า เป็นแดนแห่งพรหมผู้บำเพ็ญสมาธิจนจิตบริสุทธิ์สงบเย็น ที่นี่คือพรหมโลก 20 ชั้น ดินแดนที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นที่สถิตของผู้ก้าวล้ำกว่ากามคุณ ตามพระอภิธรรมปิฎกและอรรถกถา โลกพรหมถูกแบ่งออกเป็น 20 ชั้นใหญ่ๆ จัดอยู่ในรูปาวจรภูมิ 16 ชั้น และอรูปาวจรภูมิ 4 ชั้น ผู้จะไปเกิดในพรหมโลกต้องฝึกสมาธิขั้นฌาน ไม่ใช่เพียงทำบุญทานศีลธรรม ที่นี่มีความเร่าร้อนจากกามารมณ์ แต่เต็มไปด้วยความสงบเย็น รูปพรหม 16 ชั้น 1. พรหมปาริสัชชา พรหมบริวาร ผู้ได้สมาธิขั้นต้นได้เกิดเป็นบริวารของมหาพรหม 2. พรหมปุโรหิตา พรหมเสนาบดี จิตเข้มแข็งกว่า เป็นเหมือนแม่ทัพในหมู่พรหม 3. มหาพรหมา พรหมผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ได้ฌานที่มั่นคงมากจนสถิตในมหาพรหมโลก ตำนานกล่าวว่า มนุษย์ยุคแรกเคยเข้าใจผิดคิดว่า มหาพรหมคือผู้สร้างโลก ชั้นที่ 4 ถึง 7 พรหมชั้นที่ 2 รูปฌานทุติยฌาน อาปมัญญาพรหมผู้เต็มไปด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา โลกเหล่านี้เปรียบเหมือนทะเลแห่งความสงบ ชั้นที่ 8 ถึง 11 พรหมชั้นที่ 3 รูปฌานตติยฌาน ปรนิมมิตพรหมผู้บำเพ็ญสมาธิอย่างลึกซึ้งจนจิตเป็นสุขนิ่ง วิญญาณที่อยู่ชั้นนี้สว่างดุจเปลวไฟแห่งปัญญา ชั้นที่ 12 ถึง 15 สุทธาวาสพรหมมี 5 ชั้นย่อย แต่เฉพาะพระอนาคามีเท่านั้นที่ไปได้ ที่นี่สงบเย็นบริสุทธิ์ ไม่มีการกลับมาเกิดในโลกอีก ชั้นสูงสุดคือ อกนิฏฐพรหมที่สถิตของพระอนาคามี ผู้รอการตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ ชั้นที่ 16 อกนิฏฐพรหมจุดสูงสุดของรูปพรหมแสงสว่างบริสุทธิ์ ไม่มีเศษธุลีแห่งกิเลสแม้แต่น้อย แต่ถึงอย่างนั้นยังไม่ใช่ความดับทุกข์โดยสิ้นเชิง เพราะยังมีการเกิดดับของจิตอยู่เสมอ อรูปพรหม4ชั้น นี่คือดินแดนของผู้ได้อรูปฌานสมาธิที่ไม่อิงรูปกาย 1. อากาสานัญจายตนะดำรงอยู่ในอากาศหาที่สิ้นสุดไม่ได้ 2. วิญญาณัญจายตนะ มีเพียงกระแสวิญญาณไร้ขอบเขต 3. อากินจัญญายตนะ ความว่างเปล่าแห่งจิต 4. เนวสัญญานาสัญญายตนะ ภาวะละเอียดสุด ไม่ใช่มีสัญญา ไม่ใช่ไม่มีสัญญา ผู้ไปเกิดที่นี่มีอายุยืนยาวนับกัป แต่ถึงที่สุดแล้ว หากไม่บรรลุธรรม ก็ยังต้องเวียนกลับสู่โลกมนุษย์หรือนรกอีก อรรถรสเชิงตำนาน ตำนานไทย ลาว พุทธศรีลังกา เล่าว่า พรหมเป็นเทพเจ้าที่สงบ ไม่ข้องเกี่ยวกับโลกกามารมณ์ พวกเขามักถูกบรรยายว่านั่งขัดสมาธิเรืองแสงกลางห่างอันเวิงว้าง บางครั้งลงมาช่วยมนุษย์ด้วยเมตตา แต่ไม่หลงไหลในโลกี พรหมโลก20ชั้นนี้ คือดินแดนแห่งสมาธิอันสงบเย็น สูงส่งกว่าสวรรค์ทั้งหลาย แต่ที่สุดแล้ว แม้พรหมก็ยังไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิด เพราะยังมีการเกิดดับของจิตอยู่เสมอ ในตอนสุดท้าย เราจะพาท่านไปสู่ความหมายของนิพพาน จุดศพของวัฏฏะสงสาร การดับทุกข์อย่างแท้จริงที่ไม่มีการเกิด ไม่มีการตาย และไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่อีกต่อไป
ตอนที่ 6 นิพพาน จุดสิ้นสุดแห่งวัฏฏะสงสาร เหนือกว่านรก16ขุม สูงกว่าสวรรค์6ชั้น และสงบยิ่งกว่าพรหมโลก20ชั้น ยังมีสิ่งหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนว่า เป็นที่สุดแห่งการเดินทางของวิญญาณ นั่นคือนิพพาน ความดับสนิทแห่งกิเลสและความทุกข์ ไม่มีการเกิดอีกต่อไป พระไตรปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวานวรรคตรัสว่า นิพพานเป็นอสังขตธรรม หมายถึงสิ่งที่ไม่ถูกปรุงแต่ง ไม่เกิด ไม่ดับ แตกต่างจากนรก สวรรค์ พรหมโลก ซึ่งยังเป็นโลกที่มีการเวียนว่าย นรกคือผลบาป สวรรค์คือผลบุญ พรหมคือผลสมาธิ แต่ทั้งหมดนี้ยังอยู่ในวัฏสงสาร หากบุญหมด บาปยังคงอยู่ ก็ต้องกลับมาเวียนเกิดใหม่ นิพพานจึงเป็นเป้าหมายสูงสุด คือความดับแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิง ลักษณะของนิพพาน พระพุทธองค์ตรัสว่า นิพพานมี3ลักษณะใหญ่ๆ 1. สอุปาทิเสสนิพพาน นิพพานที่พระอรหันต์บรรลุขณะยังมีชีวิต กายยังอยู่ แต่กิเลสหมดสิ้น 2. อนุปาทิเสสนิพพาน นิพพานที่พระอรหันต์เข้าปรินิพพาน กายแตกดับ จิตหลุดพ้น ไม่มีการเกิดอีก 3. พระนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความดับที่ยิ่งใหญ่ เป็นต้นแบบแห่งการพ้นทุกข์ อรรถรสเชิงตำนาน ในตำนานพระพุทธศาสนา มีการบรรยายถึงความสงบเย็นแห่งนิพพานไว้ว่า เย็นดุจสายน้ำใสที่ดับเพลิงใหญ่ เป็นภาวะที่ไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูดได้ ผู้ที่ไม่บรรลุย่อมไม่รู้แจ้ง เปรียบเหมือนคนตาบอดที่ไม่อาจอธิบายแสงสีของดวงอาทิตย์ บัณฑิตทั้งหลายเปรียบว่า โลกทั้งปวงคือนิทานแห่งไฟ ไฟแห่งราคะ ไฟแห่งโทสะ ไฟแห่งโมหะ และนิพพานคือการดับไฟนั้นอย่างถาวร เส้นทางสู่ความดับ ผู้จะถึงนิพพานต้องเดินตามอริยมรรคมีองค์ 8 คือศีล สมาธิ ปัญญา เมื่อศีลทำจิตบริสุทธิ์ สมาธิทำจิตตั้งมั่น และปัญญาทำให้เห็นความจริงของไตรลักษณ์ ทุกข์ อนิจจัง อนัตตา กิเลสจึงดับ และเมื่อกิเลสดับ ความทุกข์ย่อมสิ้นไป นิพพานจึงไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นภาวะ ภาวะแห่งความดับทุกข์ และความสงบเย็นอย่างแท้จริง ที่ผู้ปฏิบัติสามารถเข้าถึงได้ในชาตินี้มิใช่เพียงหลังความตาย เส้นทางจากนรก สวรรค์ พรหมโลก สุดท้ายก็ชี้ไปยังนิพพาน จุดหมายปลายทางสูงสุดของวิญญาณ และนี่คือการสิ้นสุดของซีรีส์ นรก 16 ขุม สวรรค์ 6 ชั้น พรหมโลก 20 ชั้น เพื่อเตือนใจเราทุกคนว่า ผลแห่งกรรมมีจริง และที่สุดแห่งทุกข์ก็มีจริง อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเดินทางใด